มาออกแล้ว ขณะนี้ทรงชัยเป็นตัวนำขวัญใจคุณอุดเป็นตัวที่สองไปสี่ขวัญใจคุณอุดผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำคู่กับทรงชัยซิก้าเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นดีจริงหนู โค้งไปสามขณะนี้ขวัญใจคุณอุดเป็นตัวนำซิก้าเป็นตัวที่สองทรงชัยที่สามดีจริงหนูที่สี่ไปสิบอกทางตรงขณะนี้ซิก้าผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำขวัญใจคุณอุดเป็นตัวที่สองทรงชัยที่สามดีจริงหนูที่สี่ ขณะนี้ ซิก้าเป็นตัวนำซิก้าเป็นตัวนำทรงชัยเป็นตัวที่สองขณะนี้ทรงชัยผ่านนอกประกบด้านเป็นคู่นำกับซิก้าแล้ว